ว่านเสน่ห์จันทน์อันนี้มันจะเป็นตอเก่าอะค่ะ เห็นไหมคะ แล้วมันก็แยกออกมา2ต้นแบบนี้ ขยายพันธุ์ง่ายๆ มาดูกันเลยนะคะ ป้อมจะใช้วิธีการ แยกตัดแบบนี้เลย ตัดตัวต้นออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ตัวต้น ตัวนี้มันมีรากอยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมสองฝั่งเลยค่ะ มันมีรากอยู่แล้ว ตัดออกมาขยายก็ได้ค่ะ แล้วก็เหลือโคนเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็แตกกอขึ้นมาอีก ตัดเลยนะคะ เดี๋ยวดูรากก่อนจึ๊บ นี่ค่ะต้นหนึ่ง อันนี้ก็เช่นกัน โอเค สองต้น ส่วนตอ หรือโคนมันก็ใส่ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาอีก กระถางใหญ่เลยก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ทุกคน ให้มันเป็นตอแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาอีก แล้วก็เราก็จะได้ขยายใช่ไหมคะ ก็ได้จำนวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ให้มันเปิดปากแผลไว้นิดนึงอะค่ะ ไม่ให้มันวัสดุมันจม ลงไปมากก็ประมาณนี้ เปิดไว้งี้ อันนี้ตอนะคะ ยอดก็ สองยอดนี้ก็ปลูกเลย รากดีเชียว หมุนดีๆนะคะ หมุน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  ให้มันอยู่กลางกระถางนะคะ ต้นจะได้สวยๆ เสร็จแล้ว อีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะเรียงรากแบบนี้ เติมวัสดุปลูกลงไปค่ะเขย่ากระถางเบาๆนะคะ เดี๋ยวน้องก็หล่นลงไปเอง ไม่ต้องไปกดอะไรมากค่ะกดเบาๆแค่พอตึงมือค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ2กระถางค่ะที่เราแยกออกมานะคะตอนะคะ เวลาดูแลต่อไปก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็รดน้ำบำรุงดูแลไป ก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆดูแล ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ง่ายๆนะคะอันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะไปลองทำแล้วก็ดูแลต้นไม้กันนะคะทุกคน